ml หนูก็เลยว่าลูกค้าจะได้ทานฉ่ำๆเอาไปจุกๆเลยนะคะ
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게.
ผ่าน
예 뻐.
เรียบร้อย
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน สวยแซ่บซิ่งนะพิกัดร้านนะ ตลาดนัดอะไรร้านในหนึ่งประสงค์ตลาดนัดบางปลานะ
ปวดท้องฟัน
ดูคนนี่ ให้ดูคนนะครับนี่นะกระแสแรงไม่มีตกเลยนะนี่นะ นี่ ไปทักทายน้องฝนในร้านกันนะครับ นะคนนะยังเข้าไปข้างในไม่ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว หาทางเข้าก่อนนะครับ นี่มาเจอน้องฝนน้องฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
นี่มาเจอน้ำยำเลยนะครับ
น้ำยำอันนี้ใหม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้า นี่นะมะนาว มีเท่าไหร่บีบใส่เข้าไป
มะนาวลงแล้วนะคะ
ลงแล้วครับ
ลงแล้วแต่ว่าตอนนี้ฝนขายขวดละ50แต่ฝนไม่ลงนะฝนจะ up size ขึ้น
ขอ up size เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
ใช่ใช่หนูจะ up size ขึ้นให้เป็น
แต่ราคาเดิม
ราคาเดิมให้เป็น250 ml
ปกติมันเท่าไหร่ครับ
ปกติมัน220
220นะครับ
220 ml หนูก็เลยว่าลูกค้าจะได้ทานฉ่ำ
เอาไปจุกๆเลยน้องฝนบอก
ๆใช่ค่ะ ฮึบ
น้ำตาลมาน้ำตาลมา ดูน้ำตาล นี่ชอบมุมนี้มากนี่นะครับ
โอเค จังหวะมันได้
สวยสวยมันสวยถ้ามันไหล ไม่ปลาร้านะก็จะสีเหมือน คาราเมลของเจ๊อันนะ
คาราเมล
คาราเมล
ขาดเปรี้ยวละ
ฮะ
ขาดเปรี้ยวละ
ขาดเปรี้ยวโอ้โหนี่
เปรี้ยวเค็มนิดนึง
ดูจากสีน้ำยำต้องเปรี้ยวเค็มอีกหน่อยนะ นี่ดูสีก็รู้เหรอแบบไม่ปลาร้านี่
สีก็กลิ่นไงคะ
อ๋อ ทะลุหม้อไปเลยนี่
นี่แน่นอน
ชิมเหมือนเดิม
โทษนะคะ
ทาน
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะน้าสอนไป โอเคเดี๋ยวไปหน้าร้านครับ มาต่อกันเลยอันนี้เป็น แบบไม่เหมือนเพื่อนนะ
ไม่มาไม่กุ้งจ้า
ไม่ม้าไม่กุ้ง3กล่อง
ก็ดูดหอยกันไปเลยจ้า
นี่ก็จัดหอยกันจุกๆไปเลยนะ
ใช่แม่มาไม่กุ้ง
ไม่ม้าไม่กุ้งก็ต้องมีหมึกไข่หมึกมา ก็จะให้กันจุกๆแบบนี้เลยนะ
ใช่แล้ว
นี่ไม่ม้าไม่กุ้งน้องฝนบอกดูดหอยไปเลย
ดูดหอยไปเลยจ้ะ
<laughs> นี่นะหอยแครงนะครับ
ไข่ปกติ
ไป
ว้าว ลมมาแล้ว
นะตามด้วยแซลมอนนะ ดูแซลมอนจุกๆไปเลยนะไม่ม้าไม่หมึกเฮ้ยไม่ม้าอะไรวะ
ไม่ม้าไม่เอากุ้งใช่ค่ะ
ไม่ม้าไม่กุ้ง อันนี้ ก็เป็นพิเศษอย่างอื่นไปนะครับ นี่ชิ้นโตๆเต็มคำ วันนี้แซลมอนมากี่ตัวหนู
โอ้โห 8
8 ตัวนะครับ
ใช่
ลงยังราคา
ยังพี่
ยังไม่ลงนะ
ใช่ใช่ ไม่ลงง่ายอ่ะ
โอ้ยดูชิ้นนะเต็มปากเต็มคำนะนี่นะ
ไม่มาไม่กุ้ง3กล่อง
ทีนี้ไม่แมงดา
ต่อไปก็ไม่แมงดาอันนี้ไม่แมงดาของสดปกติ
อันนี้ไม่แมงดาของสดปกตินะเดี๋ยวมาดูลงปูม้า หอยแครง กุ้งสดกุ้งดองน้ำปลา โอ้โห จะจุกไปไหนเนี่ยน้องฝน จะจุกไปไหน
จุกไปนะจุกอยู่นี่แหละไปไหนไม่ได้หรอก
จุกอยู่นี่แล้วนะ น้องฝนไม่ค่อยพูดไม่ใช่อะ
ไม่เอาไข่แมงดา
น้องฝนไม่ค่อยพูดนี่ไม่ใช่อะไรนะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีหนูรีบจริงๆ
ดู หน้าร้าน <laughs> ดูหน้าร้านนะ
FC ทุกท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลและทุกๆช่องนะคะอาจจะไม่ค่อยได้พูดได้คุย ที่เห็นมีคลิปต่างๆทางเพจทางเฟซหลุดๆบ้าๆบอๆคือช่วง after ช่วงตอนเย็นบางทีเราต้อง relax นิดนึง
อ่าฮะ
จะ relax กันช่วงนั้นล่ะค่ะ คือช่วงปล่อยผี
นี่เดี๋ยวมาดูยำห้าไข่นะ เซตนี้ชุดละ200 บาทนะน้องฝนนะ
ใช่แล้วจ้า
นี่เดี๋ยวมาดูยำห้าไข่ต่อเลย นี่ไข่หมึกก่อนอันดับแรกนะ ทีมงานก็จะเตรียมไว้ให้ก็จะเร็วหน่อยนะครับ
ต้องตัดแล้วค่ะใช่
ทีมงานตัดไว้รอนะก็จะเร็วหน่อย
หนูจะบอกว่ากำใส่เนี่ยเยอะ <laughs> เยอะกว่าจับตัดอีกใช่
เยอะกว่ายืนตัดอีกนะ
พอรีบพี่หนุ่ม
ยิ่งรีบยิ่งเยอะนะร้านนี้นะ
หนูอะถ้าได้ยินนะคิวที่50เนี่ยหนูโล่งแล้ว
ใช่ไหม
ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทาง
ใช่
อันนี้ห้าไข่ปกติเลยนะ
ห้าไข่ปกติค่ะพี่
นี่มาแล้ว ไข่ปูไข่ปลาลิเซียว ไข่ปลาหมึกนะ200นะเซตนี้นะครับเดี๋ยวขาดไข่แดงนะ
แดงเค็มแล้วใส่ทีหลัง แม่อย่าพึ่งนะ อ่ะไปแม่ไปคุยกับเจ้าที่นะคะ อ่ะไปค่ะ
อันนี้แม่น้องฝนนะแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่มี FC ไหม
ม
แม่มีไก่ไหม
ี แม่ต้องถามคุณพ่อนะว่ามีไก่ไหม
แม่มีไก่ไหมคะ
คุณพ่อว่าไงไก่ KFC
พ่ อถามอะไรคือ FC ลูกไก่เหรอ น่ารักน่ารัก เด็กน้อยตันให้อยู่ยาย
โอ้ลมเย็นมาก
แมงดาปูปลาหมึกหมดสิทธิ์ออกเป็นตัวนะคะหมดจบที่ร้านหนูนี่แหละไข่เคยเนี่ย
มันจะสูญพันธุ์เพราะร้านฝนเนี่ยแหละ
ใช่ มีหน้าที่ผสมพันธุ์อย่างเดียวไม่มีหน้าที่วางไข่ ดีดี
นี่ตามด้วยไข่แดงนะ ให้ดูนะอันนี้เป็น5ไข่นะครับ
ยิบย่อยเยอะไหมคะนะ
เรียบร้อยแล้วนะ ป้าย
จ้ะแข่งกุ้งมา ได้
เป็นยำหอยแครงไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ดูตามไปเลยนะครับกุ้งดองน้ำปลา กุ้งบวกแซลมอนเหรอครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อต่อด้วยแซลมอน
ใช่ค่ะ
แซลมอนจุกๆนะ
ไข่หมึกที่ตัดแล้วมาลงหม้อเลยค่ะที่รัก
ดูชิ้น
ไปเลยค่ะ
หนา
ปูปลาขอโทษนะคะมา
ๆไข่ปูไข่ปลา อันนี้เป็น2ไข่นะ150 บาท
ใช่แล้วค่ะใช่ค่ะพี่แต่กล่องกลมกล่องสี่เหลี่ยมนี่ความจุเท่ากันนะ150
ถูกไหม
ml นะคะลูกค้า
โอ้ ต่อด้วยแซลมอน2ไปเราตามไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้จะได้ดูหลากหลายเมนูหน่อยนะครับ
ใช่แล้ว
นี่ ยกขึ้นให้ดูหน่อยดูชิ้นหน่อย นี่นะยำแซลมอน 150
หมึบหมับหมึบหมับไปเลยเอา
กินไปนี่ฟินถึงรสชาติแซลมอนเลยนะ
หั่นบางแล้วมันจะหั่นมือ
นี่โอ้ยแต่ละชิ้น แครง80 บาท
ไข่ปูไข่ปลาไข่หมึกสองอัน
ไข่ปูไข่ปลาไข่หมึก 2 อัน
ไข่ปูไข่ปลาไข่หมึก2อันโอเค
กำน้องฝนกำไปไม่ต้องยั้งกำนี่
จ้ะมา
ต่อด้วยยำไข่แมงดาไข่
แมงดาสอง
แมงดาสองนะ
ใครอยากได้ feel แบบว่า ยำแบบใส่ตัวก็เชิญที่ร้านพี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่มเขาจะไปแบบ detail แบบ เก๋ๆ
เก๋ๆ
<laughs> หนูไม่มีเวลา <laughs> แต่ก่อนเราเคยทำนะ
ไปไม่รอด
ไปไม่รอดไม่ใช่อะไรลูกค้ามองไม่เห็นแมงดาตัวลูกค้าสนใจแต่แมงดาไข่
ไม่ทัน อ๋อ
กุ้งสอง
อันนี้กุ้งสอง ตักแบบไม่นับตัวนะ
กุ้งสองหมายถึงกุ้งสองตัวหรือกุ้งสองกล่องโอเค
สองตัวก็ใส่ไปสิหนู นี่จุกๆเลยนะนี่ไป
มอนกี่อัน โอเค Please
โอ้ยแซลมอน นี่หมดสีไปกี่ถังเนี่ยมาชุบปลาเนี่ย
เฮ้ย พี่หนุ่มไม่มีสีนะจ๊ะ
ไม่มีนะ
พิสูจน์แล้ว คิวที่เท่าไหร่คะ แป๊บหนึ่งนะคะรอน้องเรียกนะ
33 รอบสองนะ เนี่ยไม่มีสีติดนะ
ถ้ามีสีติดนี่ไม่ใช่ละ
อันนี้เขาใช้สีอย่างดีนะสีทำได้
ใช่เขาใส่สีอย่างดี
ก้างปลานะครับ
โอ้ยพี่ต้องเห็นวัดกิน
กินอะไรเหรอ
วัดกินแซลมอน
เหรอ
กินเป็นชิ้นเลย
วันหลังถ่ายหน่อยเวลาวัดกินอ่ะ
โอ้โห
ถ่ายพี่หน่อยวันหลังอ่ะเอามาแกงกัน
นางกินแบบเคี้ยวอ่ะ
นะ150 บาทนะไม่แพงนะครับ นี่เห็นไหม แซลมอนตอนนี้ราคาทะลุเพดานไปแล้วนะ
โอ้โหแพงเลยแรงยิ่งกว่าเบนซินดีเซลอีก
ทะลุเพดานไปแล้วครับแซลมอน
มันขึ้นแบบโหดมาก
แต่น้องฝนก็ขายนะ
ไม่รู้จะทำยังไงล่ะ
อย่างที่บอกว่าแต่ละบาทก็เอาแล้ว
บาทสองบาทก็เอาเถอะอย่าไปคิดเยอะ เดือนหนึ่งเนี่ยขายได้ให้มันได้แสนกล่องก็แสนหนึ่งก็อยู่แล้ว
เดี๋ยวดูเร็วๆนี้น้องฝนจะไปขายกล้วยแล้วนะ
กล้วยทอด
กล้วยทอด
จะตามหนูแล้วพี่หนุ่ม
ไป
<laughs>
ให้ไปไหม
ไฟเหอะไม่ร้อนอ่ะ
นี่
กุ้งหนึ่ง จ้าอะไรอีกคะ สองไข่อะไรคะ ไข่ปูไข่หมึกโอเค
นี่ไข่ปูไข่หมึกนะมาได้ดูหลายอย่างเลยนะครับวันนี้ คลิปนี้นะได้ดูหลายเมนูเลย
ปูหมึกอะไรอีกคะ จ้า
กุ้งอีกอันนึง ไป
หมึกปูกี่อันคะ
ไข่หมึกไข่ปูอีกแล้ว หมึกปูกี่อันครับ
หมึกปูกี่อันจ๋าโอเคอะไรต่ออีกคะ หอยแครงค่ะ
แมงดาปลาปู ปู แมงดาปลาปูถูกแล้ว
ค่ะ ปูปลาแมงดาแล้วก็แมงดาปลาปู นั่นเห็นไหม กล่องแรกแมงดาปลาปูต่อไปก็ปูปลาแมงดา
เออ ปูปลาแมงดาสรุปแล้วก็อันเดียวกัน
หนูก็เนี่ยคนตักเนี่ยหนูถึงบอกทำไมไม่บอกสองเลย
นี่นะเหลือหนึ่ง
ไปแล้วพี่จบแล้วจ้ะ
หมดแล้วนะโอเค
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์
ยังไม่จบ
อะไร อุตส่าห์จะปิดให้ซะเลย
เอาปิดเลยก็ได้เหรอ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel และช่องสวยแซ่บซิ่งซูซ่า Channel ด้วยนะคะเร็วๆนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สู้ซ่า โอเคขอบคุณครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ